ไม่กันกูหน่อยเหรอถามจริง มึงจะปล่อยกูตายแบบทรมานอ่ะเหี้ย สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Dead by Daylight กับเจ้า ซาริน่า แคสเซอร์ นะครับ ก็สำหรับตัว perk เนี่ยก็ขออธิบายไว้ก่อนเลยนะว่าจะมี perk เพื่อผู้คน อันนี้ก็เป็น perk ที่เราสามารถกดปุ่มตัว E เวลาเรารักษาเพื่อนโดยไม่ใช้กล่องพยาบาลเนาะเพื่อนเราก็จะลุกขึ้นมาได้เองโดยอัตโนมัติเลยหรือหายเจ็บทันที แต่เราก็จะติดเอฟเฟกต์ผุพังแทนนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น perk มือถือ ไม่มีการบันทึกอันนี้ <coughs> โอ้ย คอแหบละ เสียงแหบละ ไม่มีการบันทึกเนี่ยบอกว่าทุกครั้งที่เราลงจากตะขอเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์ทนทานเนาะ แล้วก็ ฆาตกรจะไม่เห็นออร่า แล้วก็จะไม่มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด อันนี้ perk มันจะทำงาน เป็นเวลา 80 วินาที และผลจะหยุดทำงานเมื่อมีไฟเข้าประตูทางออกแล้วนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น perk ปลาแฮริ่งแดง อันนี้คือ เมื่อเราซ่อมเครื่องปั่นไฟ 1 เครื่อง 3 วินาทีเนี่ย มันจะไฮไลท์ด้วยออร่าสีเหลือง แล้วก็จะถูกไฮไลท์จน ซ่อมเสร็จหรือเราเข้าไปในล็อกเกอร์เนาะ ไหนดูซิ อ๋อโอเค มันมี cooldown 50 วินาทีอะไรประมาณนั้น ส่วนอุปกรณ์เสริมเนี่ย ผมก็จะเอาเป็นกล่องพยาบาลไปนะ เนื่องจากว่าเรานั้น มี for people หรือเพื่อผู้คนแล้ว แต่ว่าพอมันหายผุพังเนี่ย เราไม่มั่นใจว่าจะมีคนมาฮิวเราหรือเปล่า ฉะนั้นเราต้องเอากล่องพยาบาลไปเองเนอะ ตอนแรกผมอยากจะเอาไฟฉายไป แต่มันเป็นอะไรไม่รู้อะ เกมมัน เอาออกไปปรับอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยว รอเอามาเล่นในไลฟ์ดีกว่าเนาะ โอเค การอธิบายก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่า ก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย โอ้โห เจอแต่ละด่านนี่ดีมากๆเลย เยี่ยมเลย ด่านแม่ง มันไม่โล่งอ่ะ คือด่านโล่งมันก็ดีแต่มันก็ไม่ดีในตัวมันเองอ่ะ แล้วเจอ killer ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเกมนี้ ปั่นไฟไว้ก่อน เนเม เนเมซวย เอาว่า เอาว่า ตอนนี้เจอเนเมซวยว่ะทุกคน แล้วมันไล่ใครครับเนี่ย หรือมันเก็บ stack ไหน โอ้ จุดโทเทมบนหัวฉันเลย แสดงว่าเอด้าปั่นเครื่องข้างบนหัวฉันแน่นอน แล้วผีมันไม่ไล่ใครเลยเหรอถามจริง นี่ปั่นเสร็จจากเครื่องนึงแล้วนะ เฮ้ยเอาจริงนะเนี่ยมันไม่ไล่เลยเว้ย คือถ้าเกิดคนไล่จริงๆอ่ะมันควรจะเดินไล่แล้วตีสักคนแล้วปะ เฮ้ย ผมว่าผี FK ว่ะขอขึ้นไปดูแป๊บ ไหนวะ เมื่อกี้เพื่อนลงมาทางไหนอะเพื่อนลงมาทางนี้ หรือทางนี้วะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนอยากเห็นหน้ามันเหลือเกินไอ้ผีตัวเนี้ย เอ้ยตีคนแล้วหนึ่งคนตีคนแล้วหนึ่งคน นั่นไงมันตีคนแล้วมันตีกูแล้ว โอเค แล้วมึงเอากูสูตรหรือเปล่าล่ะ แล้วมึงเอากูสูตรไงกูแตก แน่นอนไม่ต้องสืบ เฮ้ยโล่ไอหางหนวดมึงขั้นสองแล้วนี่หว่ากูลืม กันให้กูหน่อย อ่านแน่ โอ้เฟิง ไม่กันให้กูเลย แจกหนวดไปทั่วเราอ่ะ แล้วกูเคลมเลยไงกูล้มคนเดียวแต่กูเสร็จ3เครื่องไงกูจุกไป3เครื่อง แล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนอ่ะ เยี่ยมเลย ในเมื่อรักษาเสร็จแล้วฉันคงต้องไป ฉีดวัคซีนสักหน่อยแล้วแหละ ฉันไม่อยากโดนตีทีเดียวล้มอ่ะอ้ายเหี้ยแม่งเอ้ยแม่ย้อย ไอ้แม่ย้อย ว้ายเหี้ยเกือบโดนแล้วกู เพื่อนจ้าพี่มาแล้วจ้า วู้ฮู้เจ็บเหลือเกิน ไม่กันกูหน่อยเหรอถามจริง มึงจะปล่อยกูตายแบบทรมานอ่ะเหี้ย What the fuck โอ้ แล้วอยู่กันเป็น family เลยเอเลี่ยนสองตัวนี้ แม่งเลย เยี่ยมจริงๆ ถ้าเกมนี้กูไม่รอดนะ กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วบอกเลยเกมเนี้ย ท้อแท้และสิ้นหวังมากๆอ่ะเมื่อกี้แบบ กำลังจะวิ่งออกแล้วซอมบี้มันยืนขวางทางพอดีอ่ะโอ้โห เอฟเฟกต์ทนทานกูไม่ได้ใช้เลยอ่ะ อะไรวะ บักห่าโว้ยหิวกูสิ เฮ้ยเอด้ามึงรุมฮิวกูเป็นไหมเนี่ยเอด้า จ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าแต่ฉันโอ้ยอยู่นู่นเลย ห้องเดิมมันจะมีซอมบี้เหลืออยู่ปะวะ ถ้ามีซอมบี้อาจจะรู้ตัวว่าผมอยู่นี่ ไม่มีหรอกซอมบี้มันโง่โอ้โห แม่งเอ้ยกูเพิ่งพูดอยู่ว่าซอมบี้มันโง่ไปแล้วกู ว้ายเชี่ยซอมบี้ และในเม มาครบเลย ฉีดวัคซีนก่อนแป๊บหนึ่ง สวย แล้วกูเคลม5เครื่องไปเลยไปเพราะกูล้มคนเดียวเลย แม่งเอ้ย เปิดประตูไปเพื่อน ไปเปิดประตูสิ เรียบร้อย ไม่ยอมวิ่ง เดินไง เควินตินเดินไง วิ่งช่วยด้วยกูบอกเลยกูออกเท่านั้นวันนี้ เฮ้ยฮิวไม่ได้นี่หว่าลืมอี ฮิวไม่ได้ มันฮิวไม่ได้ <laughs> จะช่วยเหรอไม่ช่วยนะ ฉันติด cooldown อยู่1 นาทีอะ มาเอด้าฮิวให้ก่อนมา ขอฮิวก่อนแล้วกันนะเอาแต้มฮิวสักหน่อยไป อ่ะเรียบร้อยฮิวให้หน่อย ขอบคุณครับ แจ๋ว ได้เวลา for people แต่ต้องให้อุ้ยซอมบี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่ for people แล้วดีกว่า for people มันต้องแบบ เล่นคู่กับ perk อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ ถามจริง เอาเชี่ยพ่อมึงเหอะ กูกันเอาเฮ้ยแล้วมึงวิ่งไป หาเนเมเพื่อโอ้โหกูเหลือใจเชื่อเลย ไป วิ่งไปใช้ชีวิตและออกประตูเจ้าตรงหน้าซะ ไม่รู้แล้วช่วยได้แล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว for people กูใช้ได้แล้ววู้ฮู้ เรียบร้อยได้ใช้ครบ3 perk โอ้ยเป็นตัวแรกๆเลยนะที่ได้ใช้ครบ3 perk เนี่ยนอกจากแบบพวกดไวอะไรพวกเนี้ยดไวเฟิงหมินมั้ง แบบ ไอ้นี่ได้ใช้ครบจริง ดีว่ะ แบบ for people อ่ะได้ใช้คุ้มเลยอ่ะแล้วก็ตัว มือถือเนี่ยได้ใช้รอบเดียวซึ่งไม่คุ้มเลยเพราะว่า ใช้ปุ๊บโดนตีซ้ำปั๊บบวกซอมบี้อีก1รอบโอ้โหเรียบร้อย ปลายแฮร์ริ่งแดงนี่ก็ได้ใช้แค่เครื่องเดียวตอนต้นเกมเนาะเราไม่ได้ปั่นไฟเลยเนี่ยทุกคนก็ดู แต้มปั่นไฟผมนะครับผู้ส่องสว่างเนี่ย มีแค่นี้ปั่นไปเครื่องเดียว only one only one ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องอื่นอีกเลย โอเคครับก็ จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่นเจ้า ซารีน่าแคสเซอร์ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอ๊ผีเป็นคนจีนนี่หว่าขอดูแป๊บ แล้วเองเอาผู้ไล่ล่ามรณะมาแต่มึงไล่ใครไม่ได้จนสุดเนี่ยนะตอนต้นเกมถามจริงเหอะ นั่นแหละพิมพ์ด่าเรียบร้อย บ๊ายบายจ้าเพื่อนอย่าได้เจออีกเลย วู้ฮู้